สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคนนะ พี่น้องคะมื้อนี้พามาหาผักไปกินค่ะ คุณไปขึ้นผักกามค่ะมื้อนี้มาพามาเอาดอกผักกามค่ะไปเบิ่งค่ะพี่น้องหลายหลาย
ข่อยว่าสิเมียอยู่
เนี่ยค่ะพี่น้องนะดอกกำลังพอดีพอดีเลยค่ะ
วันอาทิตย์ไปงานบวชเขา มื้อนี้วันอังคาร
ให้ลูกให้หลานมาขึ้นหาไหนเนาะค่ะเนาะคันบ่ห้านก็เอาบ่ได้
ดองไว้เนาะ
คนน่ะเต็มต้นเลยค่ะพี่น้องกำลังพอดีเลยบ้านในบ้าน ไปค่ะไปเก็บน้องกันค่ะเอาไปดองกินค่ะพี่น้อง
เนื้อบ่อยากได้หลายเพราะยี่เกียนขึ้นให้กูอยู่
นี่ค่ะพี่น้อง งามค่ะค่ะมึง เอาไปเก็บค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งโอ้ยงามค่ะ
ผักกุ่มค่ะ
ผักกลุ่มผักกลุ่ม เอามาเก็บผมพี่ไหมล้างมาผมพี่ ว้าพี่น้องค่ะ มีงามค่ะงามเนี่ย
จะเป็นสีโชว์พันนะคะ
ว่า
งามก็ได้
เดี๋ยวไปห้านผล
ปีนี้ขอยจมว่ามันเป็นหยังคือบ่เป็นดอกพะนะ
เออมันกำลังดอกงามเนี่ยพอดีพอดีเอาเลย
แค่มันมาขึ้น ว่า
พูดน่ะ
มันสิมาขึ้นเอา
งามงามค่ะเอาลงเลยเอาลงเลยล่ะ
นี่เกียแล้วหัวหวงไว้เหรอ
<laughs> เคยเขาโป้งไหมเนาะค่ะพี่น้อง เออจับดีๆลูก งามค่ะอืม อู้งามงาม ระวังตะเมียนเธอจะไปใกล้
เดี๋ยวเอาหอบไปพุ่น
เจ็บ อย่าฝ่าเด้อหอบก่อน หอบไปคุณก่อนลงหอบก่อนอุ้ยงามค่ะพี่น้อง มือ นี่ งามจริงๆ อุ้ย ขออภัยด้วยพี่น้องสั้นกองกองสั้น เด้ งามหลาย คลีนคลีน มาเด้อพี่น้องมาเก็บผักกามน้ำปลาดาเด้อ อุ้ยงามคัก
เป็นงานงานเสียงเนาะ
เอางานหน่อยๆล่ะ
มาไหนพ่อเอาค่ะได้เอาบ่เอาบ่เติงกับบ่เอา
เออ เอาพอได้อันไหนพอได้ก็บ่ต้องเอานี่ละ ม้วนกินม้วนกินเลย เป็นยาทองพร้อมเด้อพี่น้อง
บ่มีเสียกินทองกินขากามบ่เสียทองเด้
ทองบ่เสียเป็นยาพร้อม สมุนไพร
โอน
อุ้ยงามหลายงามหลาย <laughs> ผักกามกันนะพี่น้องเบิ้งเอาไปดองค่ะดองง่ายๆพี่น้องล้างดีๆแช่น้ำเกลือค่ะแช่น้ำเกลือก็เอาไว้จากอาทิตย์ไม่กินได้แล้วค่ะพี่น้องของแซ่บของแซ่บของอร่อย
หากินยาก
หากินยากเด้อค่ะหั่นออกเดี๋ยวก็กระโปรงไม้เด้อค่ะพี่น้องมาตรงยานมันที่เมด
โอ้ยอด
แตกยอดไม้งามเขาเก่าอีก
หรือว่าบ่เป็นดอก
อืมยอดก็กินได้เด้ยอดพี่น้อง
โอ้ยไปป้าอ้อย
งามค่ะ
ใบมันนี่ล่ะ
ป้าว่าได้กินแต่ผักกึม
ผักกุ้มแหม
ผักกุ้มผักกุ้มผักกามนี่ล่ะ
ผักกุ้มแหม
ไปซื้อกินประจำ
แซ่บเด้
คนไทยเพิ่นเอิ้นผักกุ้ม
มีแต่ใบมันแต่ใบมันเป็นสีเงาๆ
ยาวใบยาวตัวนั้นเป็นจะเป็นใบ
มันหนังมีแต่ใบ
มันบ่เป็นดอก
ยาว ผักกุ้มจะออกใบยาวๆน่ะงามคักวันนี้ออกมาหาผักโอ้ยงานอะไร
มันก็
งามจุงเบยโอ้ขี้วัวที่นี่โดนขี้วัวนะ
เขาอั่นแช่แล้วเขาเฮ็ดจั่งใดไว้ก่อน
เซได้น้ำไปเลย
มันสิบ่เน่าบ่
บอเกลือใส่ออกเข้มๆอย่างน้อย
เขาเอาเข้าตู้เย็นเลย
ตู้เย็นมันสิแหละ
นี่
แต่ถ้าเอาเส้น้ำบ่ให้มันพ่นน้ำอ่ะมันมันสีเหลืองตลอดเวลา
ย่านมันเน่าซั่นนี้เด้
บ่ได้เฮ็ดจืดไหมล่ะเนาะ
บ่จืดแล้วเฮ็ดพอดีแซ่บ
เออพอดีนั่นแหละใส่ตู้เย็นไว้ก็อย่าให้ลมเข้า
ใส่ยางเป็นถุงแหม
ฮะ
ถุงหัดเป็นถุงมัน
ใส่ถุงได้บ่เป็นหยัง
เฮ็ดเป็นถุงไว้เลยแหม
เออให้เป็นถุงไว้
ตาว่าอยากอะ
ไปกินโดนแต่ส่วนมากเดี๋ยวเอาใส่ไหไว้หั่นล่ะ
สมัยเก่าเราเนาะ
อย่าเอออย่าเอาขึ้นจากน้ำถ้าขึ้นจากน้ำมันสิแหละ
นั่นแหละ
งามคักพี่น้อง <laughs>
ตัวนี้นั่นเว้นว่าดองไปขายเด้อบ่คู่กันเด้
บ่บ่คู่กันดอกผัก
เอาไปบ้านฮ้อนตาลมึงถ้าเอาไปเอ็นขายดอกนี่แฮ่งขายดีเด้อขายไม่ไงแล้วแฮ่งอยากได้ค่ะนี่กันเป็นขายดองขาย
แม่นมาขายแล้วเอาไว้แต่กินถนอมอาหารไว้แต่กินนี่ล่ะ
เอาขายแล้ว
กินกับป่นกับแจ่วกับไดซะแนว
พวกนี้ยิ่งได้ซื้อได้ขาย
อุ้ยลวกกินกับปลาแดกบองเด้อพี่น้องแซ่บ
หาปลาแดกมาบองกิน
สมๆจังหน่อย
ใส่บักม่วงน่ะเด้
บ่ได้ดองใส่หยังยากเด้ใส่แต่เกลือฮะ
ป้า บักม่วงกะล่อนนั่นบ่เอาปลาแดก
อืม แม่น
โอ้ยเว้าแล้วสิไปซื้อปลาแดกอันน้ำง่ายๆอันส้มก่อนใส่กระปุกไว้ดอง
ครับ
เฮ็ด
แดงอิหยัง
สามปีผลแล้วเฮ็ด
เก็บผักพี่น้องเก็บผัก
พัก
เนี่ย
ค่ะ
งามผัก
อ่อนซ้อน
อดซ้อนหลาย
ซ้อนเอเรอยู่
มาพี่น้อง
อืม
หาลงมาเก็บเสีย
งามหลาย
ออกกำลังสอกำลังค่อยกิ้นนะพี่น้อง
โอ ยงามแฮง
ยังไม่ในบานเนาะ นี่ตัวนี้ดอกในบาน
งามคักงามนี่ อีกมือสองมือ บาน
บานแท้ๆ
โอ้ ย
จ้ะงามคักพี่น้อง มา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 เก็บน้ำปลาดา
ผู้ฟันมันนี่ก็ได้ได้ฝนทั้งบานไป
เก็บผักกามไปดองกันจ้า
ฝนตกใส่มาขึ้น
อุ้ย งามหลาย
กองข่อยบ่มาซ้ำ
เอาดียาย
ไปมันมาเก็บซอย
นี่เห็นดอกบานเพิ่น เก็บซ้อนกันหั่นละ แบ่งกันค่ะ ทำแล้ว
ไปแช่ใส่กะละมังไว้
ทำแล้ว
ใส่เกียร์
สุดท้ายเอาน้ำเขามาแม่แดง
แม่น ป้าเอาเกียร์ใส่พร้อมบ่เด้อ
เอาน้ำ เอาใส่เกียร์ให้พร้อมเลย
ข่อยแช่ข่อยก็บ่ใส่
ใส่พร้อมเลยล้างดีๆล้าง ล้างฝุ่นล้างหยังออกดีๆเขาก็เอา
โอ้ข่อยก็ล้างน้ำก็เต็มหืม้อกะละมัง
อ ม ใส่ใส่เกียร์พร้อมเลย
แล้วเนาะ เพราะว่ามันแช่หืมออกแล้วยังเอาน้ำ
หมอมันบ่ได้หึมเด้แดง บ่มีหึมเลย งามบ่พี่น้อง
อย่าบอกเรื่องบัตร
อันไหน
อย่าบอกจากงานนี่
เอาออกจากงานนี่
ผู้ใดคือเป็นหมาตัวใดบ่ ขึ้นไว้คือดี
<laughs> ถึงดาพร้อมติ <laughs> ดอกงามครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยกล่องบ่โฟกัสเลย
อ่อนซ้อนเด้
เออโอ้ พอแล้วพอแล้วลงมาเลยพุ่นโอ้จะเก็บเมื่อขาวอากลากเลย
นั่นสิเก็บกันลงไปเรื่อย
อืมอืมเก็บยอดลงมา
โอ้ย
ตรงนี้พี่น้อง งามคัก
อื่นต้องพากันไหม
น่ะ เอาเก็บเด้อบานนี่
มันรูดมันหดบ่ได้คือผักติ๋วเด้
โหดบ่ได้คือผักติ๋วดิ
ผักติ๋วหดไปทาง
มีหอดทาน
ยอดแต่อันนี้หดลงล่างเด้ ว่าซั่นบ่ได้
เด้อค่ะเก็บผักกามน้ำปลาดาเด้อ มันมีหอนหน่วย
โอ้ยอีหยัง
<laughs> ตื่นหมด งามผัก นี่พาออกมาหาผักหาหญ้าไปกินเด้อพี่น้อง เฮ้ย งามหลายงามหลาย
ต้นนี้เป็นทุกปี
เออ
บ้านนั้นตะเก่า
ปีมันต้นเก่าต้นแก่ต้นใหญ่
ห้วยตา
แต่เว้นไก่สิตกดินแล้ว
ตาเฮาอั่นมาอยู่บ้านนี่ก็ก็สมัย
เห็นแล้วเนาะ
นั่นมันเกิดจักปีแล้วเฮาอายุเท่าไหร่แล้ว
มาอยู่นี่บ่
เฮาก็ หกสิบแล้ว
มาอยู่
เจ็ดสิบใกล้สิพอร้อยปีแล้ว
ไก่ที่พ่อลอยปีเลย
เอาต้นไม้แหม
ต้นไม้ที่หรือว่าเฮาไก่ที่พ่อลอยปีแล้ว
บ่เลย ต้นไม้แหมจ้ะก่อนเฮาสิมาอยู่บ้านนี่สิแหม มันบ่เที่ยวเด้ ยังน่าซุ่ม
เก็บค่ะเก็บค่ะมาเก็บผักค่ะพี่น้อง งามหลาย ว่าเป็นคนตตนมาก งามแรง นี่
มื้ออื่นเช้าก็สิลุกแต่เช้าไปเรียนอีกโอ้
อู้หูยงามคัก <laughs> งามแรงงามดี อู้ย สะออนหลายพี่น้องเอ้ยสะออนหลายสะออนหลาย
บ่ย้านคนมาเอาฟันลงไว้ก็ได้เดะ
แม่น
ย้านคนมาอั่นพ้อ
ป้าไปมาหากินยังเพื่อน
ทุกคืนนั่นมาแต่นอนอยู่หันเดะป้านั่นหม้องเฮาสาปลาน่ะ
อืม
ใดก็มาหาแต่ห่างหนูอยู่หั้นล่ะมานอนอยู่หั้นเมื่อคืนแม่นเขาไปนอน
โอ้ แต่แม่นก็สิตกดินแล้วค่ะพี่น้องคุณ
อื่นก็ดี
<laughs> สิข้ามก้อนบ่นี่ งานงานอยู่วัด งานยังอยู่วัดตรงนี้พี่น้องงามหลาย คุณหาลงมาแล้ว
ผู้เก็บมาแต่เช้า
คุณ
หนีน้ำเขาไป
นี่พี่น้องเลย
ไอ้อยู่ประเทศไทยกับเขาขาก็ขาดีเลย
เก็บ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 มาเก็บดอกไม้น้ำกันเด
คลิปเก่า เขาคลิปมาเบิ่ง้
อจ้าพี่น้อง
ตาบวมตาแดงสายไฟฟาดมันตนโตโต
งามงาม
ยังนำเขาไปวัดเขายอมนำ
กระดอกงาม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 พี่น้องจ้า
ไปเขาขา
สะอ่อนหลายคัก
เขานางยางผู้เขาอย่าง ตำรวจ
นี่
ผู้ไทยติดต่อกับผู้สร้างผู้ ตามหา ดีเดียว
งามจังเลย
นี่ก็เสียสี
เอาไปดองมาจะกินกับปนกับแก้วค่ะ
เขาขาก็บังคับให้ฉีดยา
เป็นผักหยากเลย
หาเงินใส่
แก้วได้ปนได้แก้ว โอ้เก็บจนคำพี่น้อง พอแล้วค่ะหลายๆแล้ว
เอาไปดาแล้วก็ได้หลายแต่ไม่แดงเจ้าเก็บเป็นไหนก็กี่หลาย
บ่รู้จัก
ถงปุ๋ยเนาะ
เก็บซ้ำกูนี่
เบิ่งถงหนึ่งถงแรก <laughs> อ้า อู้ ได้แล้วค่ะพี่น้อง กูนะ งามคัก
ได้ก็สิกินบ่หมดดอก
บ่เหมิดดอก กูนะพี่น้องเอ้ย เอาไปดองค่ะ ดองใส่เกลือธรรมดาเนี่ยแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ
ไปตู้หันก็ได้กินมัน
นี่
ติดมันที่แซ่บ
ใส่ขึ้นใส่เย็นคือว่าท่าน
เออแล้ว
เห็นห้อยห้าม
ลงทานลง
ค่ะคลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ค่ะ อุ่นเลี้ยหลายอยู่ค่ะพี่น้อง
เออเออโอ้ยเส้นเยอะขา
เลี้ยหลายเลี้ยหลาย